หลอนผีวิญญาณหลอน อยากหลอนต้องฟังเรื่องนี้ รับชมคลิปเสร็จแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
ผมชื่อดำรง เป็นตำรวจตระเวนชายแดนยศสิบโท ผู้มีหน้าที่ดูแลพื้นที่แนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ทางแถบภาคเหนือตอนบน ที่นั่นเป็นป่าเขาลำเนาไพรสลับซับซ้อน ชีวิตการเป็นตำรวจตระเวนชายแดน อาจฟังดูน่าตื่นเต้นและมีสีสัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเสี่ยงอันตรายอยู่ไม่น้อย หลายครั้งก็เจอเรื่องประหลาดให้ได้เล่าต่อๆกัน หรือแม้กระทั่งเจอสิ่งลี้ลับที่หาคำอธิบายไม่ได้ และเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์จริงที่ผมและเพื่อนร่วมหน่วยอีก 2-3 คนต้องพบเจอ เมื่อครั้งที่เราได้รับมอบหมายให้ออกตรวจตระเวนในแนวป่า ในแนวตะเข็บชายแดน ห่างจากหลักฐานไปหลายสิบกิโลเมตร ในคืนนั้น ผมและเพื่อนร่วมหน่วยอีก3นาย ได้แก่ หมู่เอก หมู่เนตร และหมู่สิงห์ นั่งล้อมวงกันอยู่รอบกองไฟเล็กๆบริเวณลานสนามยิงปืนเก่าในฐาน หน้าที่ของพวกเราในวันถัดไปก็คือ การเดินเท้าลาดตระเวนสำรวจพื้นที่แนวชายแดน ซึ่งมีรายงานว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเข้ามาเรื่อยๆ ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า เราต้องเดินเท้าอย่างน้อย2วัน2คืน กว่าจะวนกลับมาถึงฐาน เนื่องจากเส้นทางค่อนข้างรกทึบและอันตราย เราจึงต้องเตรียมเสบียงอาวุธและอุปกรณ์ค้างแรมกันอย่างดี ในวงสนทนาหมู่เอกที่เคยออกลาดตระเวนพื้นที่นี้มาก่อน เล่าเรื่องประหลาดให้ฟังว่า ช่วงกลางดึกบางคืน ก็จะได้ยินเสียงกลองดังคล้ายกลองศึกโบราณ และบางครั้งก็จะมีเสียงโห่ร้อง เหมือนการรบพุ่งกันอยู่ในป่า ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน พวกชาวบ้านตีนเขาเคยเล่าด้วยซ้ำว่ามีผีนักรบโบราณสถิตอยู่แถบนั้น เพราะพื้นที่ตรงนั้นเมื่อสมัยโบราณ เป็นเส้นทางสู้รบระหว่างเจ้าเมืองทางเหนือกับอาณาจักรอื่น มีซากโบราณสถานหรือค่ายทหารเก่าแก่หลงเหลืออยู่ ลึกเข้าไปในป่า แม้ไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ก็เล่ากันมาเป็นตำนาน ผมและหมู่เนตรกับหมู่สิงห์ฟังแล้วก็หัวเราะฮา เพราะพวกเราเป็นตำรวจย่อมไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเท่าใดนัก คิดเพียงแต่ว่าอาจเป็นตำนานเล่าขาน บวกกับเสียงลมเสียงสัตว์ป่าหรือจินตนาการในยามราตรี ทำให้คนใจคอไม่ดีเห็นเป็นผีเป็นสางไป แต่ว่าผมกลับสังเกตเห็นท่าทีของหมู่เอก ไม่ได้หัวเราะตาม มองดูหมู่เอกคล้ายมีความกังวลในใจแฝงอยู่ ด้วยความคุ้นเคยกันดี ผมจึงไม่อยากเซ้าซี้อะไรมาก จนกระทั่งใกล้เวลาพักผ่อน เราจึงพากันแยกย้ายเข้านอนเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เราทั้งหมดตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เก็บเต็นท์เก็บเสบียง ยัดใส่เป้สะพายหลัง แล้วตั้งขบวนเดินเท้าตามเส้นทางผ่านช่องเขาขนาดเล็ก ทางเดินหลายช่วงแคบและชัน ต้องอาศัยเชือกและมีดพร้าเพื่อเปิดเส้นทาง บางช่วงเดินเลียบตลิ่งน้ำข้างลำธารลุยโคลน โหดพอตัว แต่พวกเราก็เคยชินแล้ว ผมสังเกตว่าในวันแรกนั้นสภาพอากาศค่อนข้างเป็นใจ ฟ้าใสไม่มีฝน พวกเรายังทำงานอย่างราบรื่น ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินอกจากมีร่องรอยของการตัดไม้ที่คาดว่าจะเป็นฝีมือกลุ่มนายทุนที่ลักลอบ หรืออาจเป็นชาวบ้านบางส่วนที่แอบเข้ามาหาของป่า หมู่เอกก็นำทางได้ดีเพราะเขาเคยเดินเส้นทางนี้มาแล้ว พอค่ำลง เราหาที่ปลอดภัยใกล้ๆลำธารเล็กๆ กางเต็นท์ผูกเปลเพื่อพักค้างแรม คืนนั้นฟ้าค่อนข้างมืดสนิทแม้จะมีพระจันทร์เล็กน้อย เหตุเพราะป่าแน่นทึบบดบังแสงจันทร์แทบจะหมดสิ้น บรรยากาศเงียบสงัดจนกระทั่งพวกเราทำอาหารเย็นแบบง่ายๆ เสร็จแล้วก็มานั่งล้อมวงกันอีกครั้ง รอบนี้หมู่เอกไม่พูดถึงเรื่องผีหรือเรื่องแปลกๆใดๆ พวกเราก็นั่งคุยกันเรื่องทั่วไปปกติ แต่พอเวลาประมาณ3 ทุ่ม แต่ละคนก็เริ่มเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน จึงแยกย้ายไปนอนที่เปลของตัวเอง ผมนอนสลึมสลือได้ยินเสียงจิ้งหรีดเลไลและเสียงแมลงกลางคืนที่ขับประสานกันเป็นดนตรีที่น่าขนลุก ฟังไปฟังมาช่างคล้ายเสียงสวดมนต์พิธีเก่าแก่ ผมเผลอหลับไปได้สักพักหนึ่ง ประมาณเที่ยงคืนหรืออาจจะเลยไปกว่านั้น กลับได้ยินเสียงกลองดังขึ้นมา คล้ายกับเสียงกลองรบ และห่างๆไปมีเสียงโห่ร้องฟังเหมือนคนจำนวนมากกำลังตะลุมบอนกัน มันไม่ดังจนชัดเจนแต่ก็แปลกพอที่จะทำให้ผมสะดุ้งตื่น ผมลืมตาขึ้นมาในความมืด มองไปรอบๆ ก็เห็นต้นไม้สูงใหญ่ เถาวัลย์สลับซับซ้อน มีเพียงแสงไฟฉายเล็กๆที่ผมเปิดส่องดูบริเวณเต็นท์ของเพื่อน ส่วนอีก3คนก็ดูเหมือนว่าจะยังหลับอยู่ หรือไม่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไร ผมตั้งใจฟังอีกครั้ง พยายามแนบหูฟังเหมือนจะเงียบไปชั่วครู่ แต่แล้วเสียงกลองก็กลับมาดังเบาๆอีกครั้ง แต่คราวนี้ผสมกับเสียงคล้ายคำรามของม้าศึก และเสียงอาวุธกระทบกัน ผมคิดในใจว่า นี่เราหลอนหรือเปล่า หรือมีคณะละครพื้นบ้านมาตีฉิ่งตีฉาบอยู่ใกล้ๆ มันฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้ กลางป่าลึกขนาดนี้ใครจะมาทำอะไรกัน ในที่สุดผมก็ลุกขึ้นจากเปล หยิบไฟฉายและปืนพกประจำตัวออกมา แล้วค่อยๆเดินออกไปสูดอากาศตรงลานโล่งข้างลำธาร พยายามกวาดสายตามองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เจออะไร นอกจากเงาต้นไม้สั่นไหวตามแรงลม จึงตัดสินใจกลับเข้าไปนอนต่อ เชื่อว่า สงสัยจะเป็นเสียงลมในหุบเขา ทำให้จินตนาการไปเอง แต่หัวใจลึกๆแล้วก็ยังคงสั่นไม่เลิก เช้าวันต่อมา ผมถามหมู่เอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า เอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่า ได้ยินนิดหน่อย เสียงกลองหรือเสียงโห่ร้อง แต่มันไม่ชัด ฉันคิดว่าตัวเองฝันไปเหมือนกัน หมู่เนตรกับหมู่สิงห์เองก็บอกว่าหลับไม่ค่อยสนิท รู้สึกว่าอากาศรอบข้างมันเหนียวๆ ยังไงบอกไม่ถูก แต่ก็ไม่มีใครเห็นว่าจะมีอะไร ภารกิจตรวจพื้นที่ของเรายังคงดำเนินต่อไป พวกเราเดินลัดเลาะไปจนถึงเชิงเขาที่สูงชันยิ่งกว่าเดิม ต้นไม้ขึ้นหนาทึบ ถึงขนาดต้องหยุดพักหายใจเป็นระยะ พวกเรานัดกันว่าหลังข้ามแนวสันเขานี้ไป จะหาที่โล่งๆสำหรับตั้งแคมป์พักคืนที่สอง ก่อนจะเดินทางกลับในวันรุ่งขึ้น ถึงจุดหนึ่งเราพบเศษซากของค่ายทหารหรือป้อมโบราณเก่า ที่แทบจะถูกกลืนกินไปกับพื้นดินและรากไม้ มีแค่กำแพงหินเล็กๆที่พังทลาย เป็นโครงสร้างบางส่วน ที่บ่งบอกว่าอาจเป็นประตูทางเข้าโบราณ พอเห็นแบบนี้หมู่เอกก็ให้สัญญาณให้หยุดดูร่องรอย เพราะนี่อาจเป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่คนร้ายใช้หลบซ่อน แต่สุดท้ายก็ไม่พบใครหรือร่องรอยกิจกรรมอะไรใหม่ๆ มีแต่ความรกร้างและหญ้าขึ้นสูงเต็มไปหมด เราจึงตัดสินใจเดินต่อ ในช่วงพลบค่ำของวันที่สอง เราเลือกตั้งแคมป์แถวที่ค่อนข้างราบในหุบเล็กๆ ที่มีลำธารไหลผ่าน และยังอยู่ไม่ไกลจากกำแพงหินโบราณแห่งนั้น ผมกับหมู่เนตรช่วยกันก่อกองไฟหุงข้าวในหม้อสนาม แล้วต้มน้ำร้อนสำหรับเครื่องดื่ม ส่วนหมู่สิงห์กับหมู่เอกออกไปสำรวจรอบๆ ให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ใกล้ๆ ตอนที่นั่งทานข้าวกันผมสังเกตเห็นดวงตาของหมู่เอก ยังคงฉายแววกังวลไม่จาง ทั้งที่พวกเราควรจะทำงานตามหน้าที่ให้เสร็จ แล้วกลับฐานอย่างสบายใจ เขาบอกผมเบาๆว่า ฉันรู้สึกได้ว่าแถวนี้มันมีอะไรบางอย่าง เหมือนมันกำลังมองอยู่ตลอด คืนนั้น พวกเราแยกกันเฝ้ายามเป็นกะ กะละ2 ชั่วโมง เริ่มจากหมู่เนตรต่อด้วยผม หมู่สิงห์และหมู่เอกตามลำดับ การเฝ้ายามตอนกลางคืนแบบนี้เป็นเรื่องปกติในการลาดตระเวน เพื่อความปลอดภัย ผมนอนพักก่อนไป2 ชั่วโมงกว่าๆ จนถึงคิวผมต้องลุกขึ้นมาเฝ้ายามต่อจากหมู่เนตร เวลาประมาณ5 ทุ่ม หมู่เนตรส่งปืนยาวให้ผม พร้อมส่ายหน้าเล็กน้อย เหมือนจะบอกว่าเขาไม่เจออะไร แต่ง่วงเต็มที่แล้ว ก่อนจะล้มตัวลงนอนโดยไม่พูดอะไรอีก ผมนั่งเฝ้าอยู่ข้างกองไฟที่ค่อยๆมอดลง ปล่อยใจล่องลอยไปกับเสียงแมลงป่ายามดึก เมื่อไฟเริ่มอ่อน ผมก็ลุกไปหาไม้แห้งๆมาเติมให้พอกลับมานั่งอีกครั้ง ผมกลับได้ยินเสียงแผ่วเบาในความมืด หัวใจผมกระตุกวูบ ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่าง ผมเงี่ยหูฟังอยู่นานไม่ผิดแน่ มันเป็นเสียงกลองโบราณเหมือนกับเมื่อคืนก่อน แต่ครั้งนี้เหมือนจะชัดกว่าเดิม แถมยังมีเสียงโห่ร้องและเสียงโลหะกระทบกันอีก พอผมหันไปมองเพื่อนๆ หมู่เนตรหลับสนิท หมู่สิงห์นอนกรนเบาๆ หมู่เอกก็ยังคงนอนอยู่ที่เปล แต่ดูเหมือนจะไม่ได้หลับสนิทดี ผมรีบฉายไฟฉายไปที่ทางขอบป่าที่อยู่ห่างไปราว50 เมตร เห็นเงาต้นไม้ไหวไปมาลางๆ แวบหนึ่ง ผมเหมือนเห็นดวงตาสะท้อนแสงไฟสีแดงวูบวาบ มันแวบเดียว เหมือนจะมีกลุ่มคนถือหอกถือดาบแอบอยู่ตรงนั้น แต่พอลองเพ่งมองอีกทีก็เป็นเพียงความมืดว่างเปล่า ผมปาดเหงื่อทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ พยายามกลืนน้ำลายอีกครั้ง ตั้งสติและจับปืนให้มั่นทันใดนั้นเอง เสียงกลองก็พลันดังกึกก้องขึ้นเหมือนมีคนนับสิบกำลังตีซ้ำๆ พร้อมเสียงแตรและเขาโบราณ เหมือนประกาศศึก ผมแทบกระชากไหล่ของหมู่สิงห์และหมู่เนตรให้ตื่น แต่ทุกคนเหมือนหลับลึกผิดปกติ ผมเหลียวหาไปทางหมู่เอก เห็นเขาดิ้นทุรนทุรายอยู่ในเปล คิ้วขมวดแน่นราวกับกำลังฝันร้าย ทันใดนั้น แสงไฟจากกองไฟที่ผมเติมฟืนไว้กลับเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ผมขยี้ตาเพราะคิดว่าอาจจะตาฝาด แต่พอลืมตาอีกครั้ง ภาพตรงหน้ากลับเปลี่ยนไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย บริเวณที่เป็นแคมป์ของเรากลับกลายเป็นสนามรบกลางทุ่งกว้าง มีธงโบราณปักเรียงรายเป็นแถว มองเห็นกลุ่มนักรบในชุดเกราะผ้าทอแบบโบราณ ถือหอกถือดาบและโล่ บ้างก็ถือธนู บ้างขี่ม้า กำลังโห่ร้องตะโกนรุกไปข้างหน้า มองไปอีกฝั่งก็มีอีกกองทัพหนึ่งเช่นกัน เสียงม้าร้อง เสียงอาวุธปะทะกันดังก้อง เสียงลูกธนูแหวกอากาศ ตรงหน้าผมมีนักรบคนหนึ่งใส่เกราะหนังสัตว์สีคล้ำ หันมามองผมด้วยดวงตาแข็งกร้าว เขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่ผมฟังไม่เข้าใจ แต่ในมือเขาถือดาบยาวเป็นเหล็กสีดำสนิท เมื่อเขาก้าวเข้ามาหาผม ผมถอยหลังอย่างลนลาน ความสับสนประเดประดังเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมตะโกนเรียกชื่อหมู่เอกหมู่สิงห์และหมู่เนตร แต่ไม่มีใครตอบ ทั้งสามคนหายตัวไปจากสายตาผม ราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้น คิดว่าตัวเองฝันไปหรือเปล่า ผมลองหยิกแขนตัวเองก็เจ็บจริง อากาศที่สูดก็เต็มไปด้วยควันและกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งกันไปหมด สมรภูมิรบตรงหน้านั้นสมจริงจนเหมือนผมกำลังทะลุเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง นักรบคนนั้นวิ่งเข้ามาหาผม เหมือนจะฟันดาบใส่ผม ผมก็ยกปืนพกขึ้นตั้งใจลั่นไก แต่กลับไม่มีเสียงปืนดัง มีเพียงเสียงคลิกเหมือนขัดลำกล้อง หรือกระสุนด้าน ผมกระโดดหลบได้อย่างหวุดหวิด ก่อนจะล้มลงไปในดินโคลน พอลุกขึ้นมาอีกทีก็เห็นเขาเตรียมจะพุ่งเข้าฟันซ้ำ ผมเอาแขนกุมศีรษะหลับตาปี๋คิดว่าต้องตายแน่ๆ แต่ว่าไม่กี่วินาทีต่อมา กลับไม่มีคมดาบใดๆมากระทบผม ผมค่อยๆลืมตา เห็นนักรบคนนั้นยืนนิ่ง มือที่ถือดาบสั่นเล็กน้อย มองตรงไปด้านหลังผม เหมือนเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงเกินกว่าจะเอ่ยออกมา ผมหันกลับไปมอง ก็พบเงาดำร่างสูงใหญ่สวมเครื่องทรงแบบนักรบ แต่ดูศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขามมากกว่า เขามีสีหน้าเรียบตึง แต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ ผมสังเกตได้ถึงสายตาของร่างสูงใหญ่นั้นมองผ่านผมไปยังนักรบที่ทำท่าจะฟันผม เหมือนกำลังบอกให้หยุด เสียงกลองที่ดังเมื่อครู่ก็เงียบไปทันที บรรยากาศสงครามดูค่อยๆจางลง เหลือแต่เพียงเสียงลมพัดเย็นเยือก ผมเห็นภาพนักรบจำนวนมากค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนมวลควันหรือเถ้าถ่านที่ถูกสายลมโหมพัด ผมรู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงเรียกของหมู่เอก ดำรง ดำรง เป็นอะไรไหม เสียงของเขาดูร้อนรน ผมค่อยๆลืมตา เห็นว่าตัวเองนอนฟุบอยู่บนพื้นข้างกองไฟ กองไฟแทบจะมอดดับแล้ว แสงอ่อนๆของเช้าวันใหม่กำลังส่องผ่านต้นไม้เข้ามา หมู่เอกกับหมู่สิงห์และหมู่เนตรต่างลุกขึ้นมาล้อมผมไว้ สีหน้าดูตกใจพอสมควร ผมลุกขึ้นนั่งสะบัดหัวสองสามครั้ง เหมือนยังได้กลิ่นคาวเลือดในจมูกอยู่เลย มือไม้สั่นน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว หมู่เอกถามว่าเมื่อคืนผมวิ่งออกไปที่ลานข้างลำธารทำไม เขาเห็นเงาผมโงนเงนคล้ายๆเดินละเมอ พอวิ่งตามมาก็เห็นผมทรุดลงไปตรงกองกับพื้นตัวสั่น พูดจาเพ้อถึงอะไรก็ไม่รู้เรื่อง หมู่เนตรกับหมู่สิงห์ยืนยันว่าพวกเขาเฝ้ากันอยู่แต่ไม่ได้ยินเสียงกลองหรือเสียงศึกสงครามอะไร มีเพียงหมู่เอกที่ตื่นขึ้นมาพบว่าผมวิ่งออกมา แล้วพยายามเรียกคืนสติผมจนผมสงบลงได้ นับว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีอันตรายทางกายภาพร้ายแรง แต่ทางจิตใจผมเองยังตกตะลึงสับสน เมื่อผมตั้งสติได้จึงเล่าเรื่องสงครามโบราณที่ผมเจอให้ฟัง ทุกคนฟังแล้วถึงกับขนลุก แม้ปกติไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี แต่คราวนี้สีหน้าดูกังวลจริงๆ เพราะมันตรงกับคำร่ำลือของชาวบ้าน หรือแม้แต่หมู่เอกเองที่เคยได้ยินเสียงกลองปริศนามาก่อน แต่นี่ถึงกับขั้นหลุดเข้าไปในฉากสงครามโบราณเลยหรือ เราตัดสินใจออกเดินทางกลับฐานในช่วงเช้าตรู่ ไม่อยากอยู่ในพื้นที่แห่งความอาถรรพ์แห่งนี้อีก แม้จะออกเดินทางเหน็ดเหนื่อยแต่เราทุกคนก็เห็นตรงกันว่า เพื่อความปลอดภัยสำคัญที่สุด ระหว่างทางกลับเราเลี่ยงเส้นทางใกล้ค่ายโบราณแห่งนั้น แต่ว่าก็ไม่วายพบเข้ากับพื้นที่หนึ่งที่เป็นเนินดินเตี้ยๆ ดูคล้ายเป็นหลุมศพเก่า พบร่องรอยหินวางเรียงเป็นสี่เหลี่ยม พอขุดลงไปเล็กน้อยเพื่อสำรวจตามหน้าที่ที่ต้องตรวจเผื่อเจอของผิดกฎหมาย ก็เจอเศษกระดูกมนุษย์ผุพัง และโลหะบางอย่างที่น่าเป็นส่วนของอาวุธสมัยโบราณ ตอนนั้นหมู่เอกปิดปากแน่นพูดว่า นี่คงเป็นเหตุให้ดวงวิญญาณนักรบโบราณยังไม่ไปไหน พวกเขาอาจจะยังคงสู้รบกันต่อไปในอีกภพหนึ่ง เมื่อเรากลับมาถึงฐาน พวกเราก็แยกย้ายพักผ่อนและรายงานเหตุการณ์ที่ตรวจพบตามปกติ ส่วนเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น ผมกับหมู่เอกเล่าให้ผู้บังคับบัญชาฟังในเชิงว่าตรวจพบพื้นที่โบราณ มีหลักฐานว่าเคยเป็นค่ายรบสมัยก่อน แต่เราไม่ได้เน้นหนักเรื่องเจอผีสงคราม เพราะเกรงว่าจะถูกมองว่าเหลวไหล อย่างไรก็ตามผมได้คุยกับรุ่นพี่ตชด.ที่เคยเดินลาดตระเวนแถบนั้นเขาก็เล่าเพิ่มเติมว่า คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านในป่าลึกเคยบอกว่า พื้นที่แถบนี้เคยเป็นสมรภูมิรบเมื่อหลายร้อยปีก่อน มีนักรบตายกันจำนวนมาก บางส่วนอาจยังไม่ได้ทำพิธีส่งวิญญาณตามความเชื่อ ทำให้ดวงจิตยังถูกจองจำอยู่ ผมกับหมู่เอกเก็บเรื่องนี้มาเล่ากันต่อในหมู่เพื่อนสนิท ว่าสิ่งที่ผมเจออาจไม่ใช่แค่ความฝัน มันเหมือนถูกดึงเข้าไปในอีกมิติ เป็นภาพการรบที่ยังคงฝังอยู่ในดินแดนแห่งนั้น เสียงกลองโบราณที่ดังสะท้อนยามราตรี ก็เป็นเหมือนเสียงแห่งความทุกข์ของวิญญาณนักรบผู้ไม่สงบ หลังเหตุการณ์ในครั้งนั้นผมไม่เคยมองป่าแบบเดิมอีกต่อไป แต่ละก้าวย่างของการลาดตระเวน ผมระมัดระวังมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของคนหรือสัตว์ป่า แต่ยิ่งนึกถึงความเร้นลับของวิญญาณในสถานที่แต่โบราณ บางทีมันอาจเป็นการย้ำเตือนว่า โลกที่เราเห็นตรงหน้านี้มีอะไรที่มนุษย์อย่างเรายังอธิบายไม่ได้ และไม่ได้มีแค่เราที่เป็นผู้ครอบครองผืนป่า มีดวงวิญญาณจำนวนมากที่ยังวนเวียน หรือแม้แต่หลงอยู่ในห้วงแห่งสงครามโบราณ ไม่อาจไปสู่สุคติ เวลาผ่านไปหลายปี แต่ผมก็ยังจำกลิ่นคาวเลือดและดวงตาอันแข็งกร้าวของนักรบในเหตุการณ์คืนนั้นได้ขึ้นใจ สอนให้ผมตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในป่าดงดิบ ทั้งยังทำให้ผมเคารพในประวัติศาสตร์ เข้าใจว่าบรรพบุรุษต้องสู้รบและเสียเลือดเสียเนื้อแค่ไหน กว่าจะมีผืนแผ่นดินให้ลูกหลานอยู่ ตำนานผีและภูตพรายในป่า อาจไม่ใช่แค่เรื่องหลอกเด็ก แต่มันคือเสียงกึกก้องที่ยังคงดังสะท้อนในห้วงเวลา ทุกวันนี้ผมยังอยู่ในหน่วยตชด.เหมือนเดิม ทำหน้าที่ดูแลความสงบในพื้นที่ชายแดน แม้ประสบการณ์คราวนั้นจะสร้างความหวาดหวั่น แต่ผมก็คิดว่าตนเองโชคดีที่ได้เห็นได้รู้ ว่าบนโลกนี้มีมิติบางอย่างที่ซ้อนทับกันอยู่ บางครั้งมันอาจจะปรากฏออกมาเตือนสติเรา หรือบางครั้งก็อาจจะฆ่าชีวิตเราไปโดยไม่ทันตั้งตัว และนี่ก็คือเรื่องเล่าผีจากตชด.เรื่องจริงและประสบการณ์ที่ผมและเพื่อนร่วมหน่วยประสบ พบเจอผีนักรบโบราณในป่าทึบแถวตะเข็บชายแดน ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการระลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ผู้ต่อสู้ท่ามกลางสงครามและความตายอันหฤโหด พวกเขาอาจยังคงอยู่ในห้วงแห่งกรรม ไม่สามารถเดินไปสู่หนทางแห่งความสงบได้ หากดวงวิญญาณเหล่านั้นยังมีความหวงแหนผืนแผ่นดิน หรือยังอยู่ในวงล้อแห่งการต่อสู้ตราบนิรันดร์ ทุกครั้งที่ผมปฏิบัติหน้าที่ในป่าลึก ผมจะนึกถึงภาพคืนนั้น ภาพที่ผมได้หลุดเข้าไปรับรู้การต่อสู้ในอดีต เป็นเครื่องเตือนใจให้ผมมีสติ มีสำนึกเมื่อย่างก้าวไปบนผืนดินแดน ที่เคยโชกเลือด ด้วยคมดาบและลูกธนู สายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่เสียงดัง อาจเป็นเสียงพรายกระซิบของวิญญาณเหล่านั้น ที่ยังไม่เคยหลับใหลอย่างแท้จริง
ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องหลอนเรื่องไหนสามารถเมนใต้คลิปได้ หรือถ้าเพื่อนๆอยากฝากเรื่องเล่าสามารถส่งเรื่องราวมาทางเพจ Facebook ช่องหลอนผีวิญญาณหลอนได้เลยนะคะ